ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
จานสดๆแล้วม้วนเสก หลวงปู่รอด วัดบางน้ำวน ทำตะกรุดสาลิกา บริกรรมพักเดียว จับเป็นคู่คู่ บินได้อย่างอัศจรรย์ แอบลองยิงแต่ไม่ออก ตะกรุดเสกบินได้ หลวงปู่รอด วัดบางน้ำวน หมอแป๊ะสินมา เป็นหมอที่คนแถวบ้านบ่อรู้จักกันดี ได้เล่าให้ฟังว่า ที่วัดดอนไผ่ ปากคลองขุด สมุทรสงคราม คราวนั้นมีการสร้างโบสถ์ ทางวัดได้จัดให้มีพิธีพุทธาภิเษกใหญ่ โดยนิมนต์พระเกจิหลายรูปมานั่งปกปลุกเสก ในบรรดาพระเกจิครั้งนั้นมีหลวงปู่รอดร่วมอยู่ด้วย วันพุทธาภิเษกหมอแป๊ะเป็นลูกศิษย์ติดตามหลวงปู่ไปด้วย คอยรับใช้ช่วยเหลืองาน พอไปถึงวัดหลวงปู่ท่านทำตะกรุดสาลิกา ทำการลงอักขระแผ่นตะกรุดแล้ว ก็ม้วนกันที่วัดตรงนั้นเลย หมอแป๊ะก็ช่วยหลวงปู่ม้วนด้วย เมื่อได้ตะกรุดตามที่ต้องการแล้ว หลวงปู่ก็ได้ทำการปลุกเสกตะกรุดที่อยู่ในบาตรตรงหน้าท่าน หลวงปู่นั่งบริกรรมไปได้พักหนึ่ง ตะกรุดสาลิกาเริ่มจับกันเป็นคู่อยู่ในบาตร และบินได้เป็นที่น่าอัศจรรย์แก่ผู้ที่พบเห็นในงานเป็นอย่างมาก พอปลุกเสกเสร็จทางวัดก็เริ่มนำตะกรุดแจกจ่ายแก่ผู้ที่มาร่วมบุญ แล้วหลวงปู่ก็เริ่มเดินทางกลับ มีผู้รับไปแล้ว เอาไปลองยิงเลย ยิงอย่างไรก็ยิงไม่ออก พอข่าวแพร่ออกไปเท่านั้น ไม่ช้าตะกรุดก็หมดจากวัดไปอย่างรวดเร็ว พอหมดทางวัดจึงต้องหาแผ่นตะกรุดมาให้หลวงปู่เสกเพิ่มอีก คราวนั้นวัดดอนไผ่มีรายได้จากตะกรุดหลวงปู่รอดมิใช่น้อย หลวงปู่รอด วัดบางน้ำวน จังหวัดสมุทรสาคร เป็นจังหวัดที่มีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายรูป เช่น หลวงปู่ลุ่งวัดท่ากระบือ หลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอม เป็นต้น เป็นจังหวัดชายทะเล ตั้งอยู่ปากแม่น้ำท่าจีน หลักฐานทางประวัติศาสตร์กล่าวไว้ว่า ในอดีตมีชุมชนใหญ่เรียกว่าบ้านท่าจีน ตั้งอยู่บริเวณปากอ่าวไทย ในรัชสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิแห่งกรุงศรีอยุธยา ตรงกับปีพุทธศักราช สองพันเก้าสิบเก้า พระองค์โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกบ้านท่าจีนขึ้นเป็นเมืองสาครบุรี เพื่อเป็นหัวเมืองสำหรับเรียกระดมพลเวลาเกิดสงคราม และเป็นเมืองหน้าด่าน ปกป้องผู้ลุกรานทางทะเล ต่อมาในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดกรุณาให้เปลี่ยนชื่อเมืองสาครบุรี เป็นเมืองสมุทรสาคร และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ทางราชการเปลี่ยนคำว่าเมืองเป็นจังหวัดทั่วทุกแห่งหนในพระราชอาณาจักร เมืองสมุทรสาครจึงได้เปลี่ยนเป็นจังหวัดสมุทรสาคร ตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบัน พระเกจินามมงคลหลวงปู่รอด อีกรูปหนึ่งของจังหวัดสมุทรสาครที่อดกล่าวถึงไม่ได้ก็คือ หลวงปู่รอดแห่งวัดบางน้ำวน ท่านเกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก มรณภาพเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด รวมสิริอายุ เจ็ดสิบสอง ปี หลวงปู่รอดเป็นพระเกจิชื่อดังแห่งลุ่มแม่น้ำแม่กลอง มีประวัติเรื่องราวอภินิหารกล่าวขวัญกันมากมาย ท่านได้จัดสร้างรูปเหมือนเครื่องรางของขลังโด่งดัง ที่มีราคาบูชากันหลักแสนหลักล้านบาท อาทิ เหรียญหล่อรูปเหมือนแซยิด เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ปัจจุบันมีราคากันถึงหลักแสนหลักล้านบาทเลยทีเดียว
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่